ทุกคนครับทุกคนครับ ทุกคนเชื่อเรื่องผีไหมครับ แน่นอนครับ คุณฟังไม่ผิดนะครับ ทุกคนเชื่อเรื่องผีไหมครับ แต่ในผีที่นี้ผมหมายถึงคือ ผีใน ROV
โอ้ยบักสัตว์เหนียวแม่งมีเหี้ยอะไรจะเล่าให้กูฟังวะเนี่ยอ๋อมึงเข้ามาเล่าให้กูฟังดิเออเมื่อคืนนี้มึงไปเจอเหี้ยอะไรมาเนี่ยมึงเล่าให้กูฟังดิเฮ้ยพี่คือตอนนั้นอะคือมันแบบมันโคตรน่ากลัวมากเลยพี่พี่รู้ป่ะมันแบบ คือแบบโอ้โหผมไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงอะเออเฮ้ยมันเรื่องเหี้ยอะไรวะคือเมื่อคืนนี้มึงไปเจออะไรเนี่ยคือมันเป็นเรื่องหลอนขนาดนั้นเลยวะเออดิพี่แม่งโคตรหลอนเลยคือแบบกูแค่จะออกไปซื้อของที่เซเว่นอะไอ้เหี้ยกูเจอเรื่องผีโคตรน่ากลัวเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังพี่มา คือตอนนั้นอะมันเป็นตอนกลางคืนเว้ยพี่เป็นเวลาตี 3:23 นาทีคือตอนนั้นอะผมแม่งโคตรหิวข้าวมากเลยเว้ย อ่าฮะแล้วมันยังไงต่อวะไอ้เหี้ยเออพี่แต่ตอนนั้นอะคือรถผมน้ำมันมันหมดไงเออผมก็เลยตัดสินใจแบบต้องเดินไปเลยเว้ยพี่แล้วแบบทางแม่งโคตรมืดอะแม่งเปี่ยวมากเลยพี่คือทั้งซอยแม่งมีไฟอยู่แค่ทางเดียวเว้ยเออและในระหว่างที่ผมเดินไปเนี่ยแม่งหมาแม่งก็เห่าไปห้อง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 โหยเหี้ยมึงสุดจริงว่ะไอ้เหี้ยนิวคือมึงเดินไปเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรสุดใช่เว้ยพี่แบบผมแม่งกัดฟันนะคือมันหิวข้าวมากอะผมก็เลยแบบตัดสินใจแบบเดินไปเลยสุดซอยอะแล้วแม่งมืดแล้วเปี่ยวมากเลยพี่แล้วมันยังไงต่อวะไอ้น้องชายเล่ามาต่อเลยโอ้โหพี่คือตอนนั้นผมก็เลยแบบคือคิดว่าแบบจะเดินไปเรื่อยๆเดินเล่นไปเรื่อยๆก็คือแบบเดินไปก็เข้าไปตีมอนบ้างอะไรบ้างอะพี่คือแบบเข้าไปทักทายคนแถวนั้นอะคือแถวนั้นมันก็ยังพอมีคนไงตอนที่ผมเดินมาคือแต่มันคือมันมีน้อยมากเลยพี่ผมก็เลยไปตี buff ฟ้าเล่นก่อนอะคือแบบ แบบ มาฟาร์มปูฟาร์มที่อะไรเล่นๆนะแล้วผมก็จะเดินคิดว่าเดินขึ้นไปตีข้างบนตัวสุดท้ายแล้วก็เดินเล่นไปนะเออคือผมก็เดินไปมันไม่คือจะเดินไปเซเว่นคือทางมันไกลเว้ยคือมันหิวข้าวแล้วแบบมันไม่มีอะไรเว้ยพี่ผมก็ตีมอนเล่นไปเรื่อยๆนะในระหว่างเดินไปเดินมานะเออแต่แบบในแค่ใจผมก็คิดแบบเอ้ย ทำไมมันทางมันไกลจังเลยนะแบบ คือแบบจนสุดท้ายแบบโอ้โหแบบภาวนาในใจแล้วเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะถึงวะพี่แบบโอ้โหแบบผมเปิดแล้วเปิดดูอีกนะคือแบบ คือเปิดมือถือดูว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้คือล่าสุดมันก็เป็นเวลาตี 3:53 นาทีแล้วโอ้โหผมแม่งเดินมาโคตรนานนะโอ้โหผมก็เลยตัดสินใจแล้วเออรีบเบ่งซิ่งตีนเข้าไปที่เซเว่นเลยเว้ยพี่เออนะคือผมตัดสินใจรีบวิ่งเข้าเซเว่นเลยผมกลัวมากเลยตอนนี้เออเนี่ยผมก็ทำการเข้าไปในเซเว่นเว้ยแล้วก็ยืนซื้อของสักแป๊บเว้ยพี่เนี่ย เออนะยืนซื้อของไปเรื่อยๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะพอจะไปจ่ายตังค์นั่นแหละเนี่ยเออนะคือแบบผมกำลังจะเดินไปแล้วอ่ะจะเดินไป จ่ายตังค์แล้วจู่ๆแม่งผมเจอไอ้นี่เว้ยแม่งคือแบบโคตรน่ากลัวเฮ้ยเฮียนิวจะบอกนะว่ามึงเจอผีอ่ะเอ้ยมึงเจออะไรวะแม่งผีใช่ไหมมันน่ากลัวใช่ไหมเปล่าพี่อันนี้ผมยังไม่ได้เจอผีหรอกพี่อ้าวเฮ้ยแล้วมึงเจออะไรวะไอ้เฮียนิวผมเจออะไรวะไอ้เฮียนิวเจอ ผมเจอเออไอสัตว์มึงก็บอกมาดิกูรู้แล้วไอ้เหี้ย ผมเจอกะหรี่ป๊อปเว้ยพี่ เอาโอ้โหบักสัตว์เอ้ยกูก็อุตส่าห์ฟังมาถึงขนาดนี้ไอสัตว์แม่งที่ไหนได้เจอกะหรี่ป๊อปอู้ยเหี้ยเสียเวลาไปไอสัตว์ใจเย็นๆดิพี่ชายใจเย็นๆมันยังไม่ถึงจุดพีคของเรื่องเลยเออมาพี่เดี๋ยวผมเอาจริงละมาจะเล่าไปถึงเรื่องจุดพีคละมาฟังฟังฟัง อ่ะโอเคเฮียเดี๋ยวกูฟังก็ได้ไอสัตว์คือหลังจากที่ผมเนี่ยจ่ายตังค์เสร็จใช่ไหมพี่โอ้โหซื้อของในเซเว่นเสร็จผมก็เดินออกมาเว้ยพี่นะก็เดินเล่นไปเรื่อยๆเว้ยพี่นะคือแบบก็ออกมาเสร็จปุ๊บนะผมก็มาฟาร์มมอนเล่นสัก1 ถึง 2ตัวนะก็เออมาตีมอนเล่นเว้ยคือก็แบบโอ้ยได้กับข้าวไปกินแล้วก็แบบติดตอนกลับนี่สิโอ้โหคือทางมันมืดเปี่ยวมากเลยพี่มันน่ากลัวจัดอะคือตอนเนี้ยในใจคิดละเออกูจะไม่เดินละไอสัตว์กูจะวิ่งแล้ววิ่งคือวิ่งแบบวิ่งยังไงก็ได้วิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะกลับบ้านให้เร็วที่สุดเว้ยแต่คือทันใดนั้นแหละที่ผมวิ่งอะผมเจออะไรรู้ไหมพี่เฮ้ยเฮียนิวมึงเจออะไรวะไอสัตว์คือสิ่งที่ผมเห็นนะพี่คือผมตกใจมากเลยนะคือพี่เคยได้ยินตำนานเรื่องเล่าผีเปรตป่ะพี่พี่เคยได้ยินปะเฮ้ยตอนเด็กๆพ่อแม่กูก็เคยเล่าให้ฟังเออพี่เคยได้ยินเว้ยไหนๆมันยังไงวะนั่นแหละพี่สิ่งที่ผมได้พบเจอก็คือสิ่งนั้นนั่นแหละพี่ คือพี่ลักษณะตัวแม่งโคตรสูงยาวอะนะไอ้เหี้ยคือแบบมันน่ากลัวชิบหายอะเอาเฮ้ยไอ้เหี้ยนิวแล้วตอนนั้นมึงทำยังไงวะไอ้เหี้ยมึงทำยังไงอะคือตอนนั้นผมตัวนิ่งเลยเว้ยพี่ผมไม่กล้าขยับไปไหนเลยเว้ยพี่แล้วสรุปมึงเจออะไรวะนิวอย่าบอกนะว่าใช่เว้ยพี่ สิ่งที่ผมเห็นก็คือผีเปรตเว้ยพี่ไอ้เหี้ยแล้วมึงทำยังไงวะมึงวิ่งสับตีนแตกเลยวะไอ้เหี้ยนิวคือสิ่งที่มันทำให้ผมอะกลัวจังวิ่งสับตีนแตกคือไม่ใช่อะไรนะพี่ คืออะมันได้ส่งเสียงร้องบางอย่างที่ทำให้ผมกลัวมาก มันร้องว่าอะไรวะไอ้เหี้ยนิว คือมันร้องว่า
สวัสดีครับ มีใครอยู่ข้างในบ้างไหมครับ ผมสทเกษมมาหาเสียงครับ
Run.
เอาละโอเคก็เป็นไงกันบ้างนะผมคลิปที่ดูไปก็สนุกหรือเปล่าถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็สำหรับผมคิดว่าผีมีจริงไหมสำหรับผมนะ ไม่เชื่อนะผมคิดว่าผีมันน่าจะไม่มีจริงโดยเฉพาะตอนที่พ่อผมจากไปแล้วนะครับก็ผมไม่เจออีกเลยนะแต่สำหรับผมยังไงก็นะชีวิตคนเราเกิดมาย่อมมีตายนะครับคือเอาง่ายๆคือมีตายนั่นแหละแต่ว่า คือผมก็ใช้ชีวิตให้คุ้มดีกว่านะครับเราไม่ต้องไปเครียดอะไรเยอะนะครับก็ชีวิตนี้ก็มีแค่ครั้งเดียวนะครับเราตายแล้วเราไม่สามารถเกิดใหม่ได้อีกแล้วนะ เราตายไปแล้วเราจะไม่มีโลกหลังความตายครับเราตายไปแล้วเราจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์หรือตกนรกอีกแล้วนะครับเพราะว่าเราตายไปแล้วสมองเราก็หยุดการทำงานเนาะมันก็ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นการจบๆกันไปนะครับก็ดับสิ้นไปก็เราตายก็เหมือนการหลับเนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่าวันตายเราจะมาถึงวันไหนรู้วันเกิดไม่รู้วันตายครับเพราะฉะนั้นก็ ใช้ชีวิตให้คุ้มดีกว่านะครับผมโอเคนะฮะ